สวัสดีครับก็พบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ กับปิงปองวิริยะเรียกุลจาก Sony Thai นะครับผม วันนี้นะครับผมก็ work from home อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมยืม เอ ห้าพันหนึ่ง ออกมาจากโกดังนะครับ มาเปิดกลุดูกันนะครับว่า ห้าพันหนึ่ง เนี่ยยังใช้งานได้หรือเปล่า ก่อนจะไปดูกันนะครับ รบกวนทุกคนช่วยกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผมก็พร้อมแล้วไปดูกันได้เลย ครับผมเผลอแป๊บเดียวสถานการณ์ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นนะครับ ก็กลับมา work from home กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะฮะสาเหตุที่ผมจะต้องมาทำคลิปวิดีโอนี้ก็คือผมนึกพิเรนขึ้นมานะครับว่าเออ เอ ห้าพันหนึ่ง นะครับเป็นกล้องที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะครับ ก็คือค่อนข้างนานมากกล้องประมาณ หก ปี เจ็ด ปีเนี่ย แต่ว่า Sony ก็ยังขายอยู่นะครับ ตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ย ก็ยังมียอดซื้อ เอ ห้าพันหนึ่ง ไปพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ทุกครั้งนะครับที่ผมจัดกิจกรรมที่เป็นคอร์สอบรมต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการสอนการใช้งานกล้องเนี่ย ก็จะมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับที่ ใช้กล้อง เอ ห้าพันหนึ่ง เนี่ย มาเข้าร่วมคลาสด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณแบบราคาก็อยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ เป็นกล้องที่ราคาค่อนข้างถูกเลยนะครับของ Sony เดี๋ยวนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่า เอ ห้าพันหนึ่ง เนี่ยมันยังใช้ได้หรือเปล่า เอ ห้าพันหนึ่ง นะครับมันก็เป็นกล้องเซ็นเซอร์ขนาด เอ พี เอส ซี นะครับ เป็นกล้องเปลี่ยนเลนส์ได้เนาะ มาพร้อมกับตัว kit นะครับ สิบหก ห้าสิบ มิลลิเมตร นะครับ ก็เป็นเลนส์ kit ค่อนข้างอเนกประสงค์เหมือนกันใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ตัวนี้เนี่ยจอ flick ได้นะครับ ขึ้นมาเซลฟี่ได้อย่างนี้ แต่ว่า จะแนะนำว่าเหมาะกับการ vlog ไหมก็ พูดได้ไม่เต็มปากนะครับ เพราะว่าตัว Alpha พันหนึ่ง นะครับ มันก็ มันไม่มีช่องเสียบไมค์เนาะ บางทีเวลาที่เราไป vlog อะไรเงี้ยมันต้องใช้เสียงประกอบด้วย แต่ ห้าพันหนึ่ง มันไม่มีช่องเสียบไมค์ทำให้แบบการ vlog มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะครับ ต้องใช้เป็นการแบบ voice over หรือว่าอัดเสียงแยกนะครับในโทรศัพท์มือถือเอานะครับ แต่ว่าถามว่าตัวนี้เป็นกล้องถ่ายภาพนิ่งที่ดีไหมผมว่ามันก็คือกล้องตัวหนึ่งที่แบบถ่ายยังถ่ายภาพนิ่งได้ดีอยู่นะครับ พวก ปุ่มปรับต่างๆอะไรอย่างนี้เดี๋ยวดูก่อนดูรอบๆ body กล้องกันก่อนนะครับ รอบๆ body กล้องนะครับ ก็ไม่มีปุ่มอะไรมากมายเลยนะครับ แทบไม่มีปุ่มอะไรเลยนะเนี่ย นะฮะก็มีแบบปุ่มเปิดปุ่มปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นซูมไฟฟ้าอ่าซูมไฟฟ้า control ตรงนี้คล้ายๆแบบตระกูลพวกกล้องที่เป็นกล้อง premium compact นะครับ ก็จะมีปุ่มซูมเป็นสวิตช์ซูมอยู่ตรงนี้ครับ zoom in zoom out ใช้ได้กับเลนส์ที่แบบมีซูมไฟฟ้าเนาะพวกอย่างตัวเนี้ย สิบหก ห้าสิบ หรือว่า สิบแปด ร้อยห้าอย่างเงี้ยมันมีซูมไฟฟ้าก็คือใช้ตัวซูม control ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มอัดวิดีโอตรงนี้นะครับ มีปุ่มอัดวิดีโออยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มเมนู ก็มีตัว Control Wheel มาให้อันนึงนะครับ ตรงนี้ก็หมุนปรับพวก speed พวก รูรับแสงได้นะครับ การเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็กดปุ่มตรงกลางนะครับหนึ่งทีมันจะขึ้นมาให้เลือกโหมดนะไม่มีโหมดให้ปรับด้านบนนะครับ โล่งๆ clean เลยเนี่ยนะครับ ก็ปรับโหมดนี้ได้อะผมปรับเป็นโหมด manual แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็อ่ะข้างบนเป็น display นะครับ ปกติซ้ายเป็น Drive Mode นะครับ โหมดการถ่าย ขวาเป็น ไอ เอส โอ ลงด้านล่างนะครับ จะเป็นการสลับระหว่างค่า shutter speed กับรูรับแสงเนาะเออสลับค่าการปรับ ก็มีปุ่ม display ภาพนะครับ แล้วก็ตัวถังขยะอันนี้เป็นปุ่ม custom นะครับ สามารถ custom ได้ ตัวช่องเสียบมีอะไรบ้าง ช่องเสียบนะครับ เป็นช่องใส่การ์ด มี เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้เป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ สามารถที่จะทำ Live Streaming นะครับ โดยใช้ เอ ห้าพันหนึ่ง ได้นะครับ มีช่อง multi นะครับ ตัวนี้ใช้เสียบชาร์จได้นะครับ เสียบชาร์จจากตรงนี้เนาะ โอเค ก็ตัวนี้นะครับอ่าแอปพลิเคชันนะครับที่เป็น Imaging Aid Webcam นะครับ ก็รองรับการใช้งานกับ เอ ห้าพันหนึ่ง ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ลองไปดูคลิปพี่เคมได้นะครับ พี่เคมทำไว้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ เอฟ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับผม ก็เป็นแบตตัวเดียวกับพวกตระกูล เอ พี เอส ซี อื่นๆนะครับยกเว้น เอ หกพันหก แล้วกันนะครับ ตัวอื่นๆก็จะใช้เป็นตัว Type W เหมือนกันนะครับ มี Flash นะครับ มี Flash Pop Up ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่อง Flash Pop Up ใน อี พี ถัดไปนะครับ มีอยู่ สอง สีด้วยกันนะครับ ที่ผมยืมมานะมีอยู่สองสีก็คือมีที่เป็นสีดำกับสีขาวนะครับ ที่น่าประหลาดใจก็คือกล้อง หก ปี เจ็ด ปีเนี่ย แต่สีขาวเนี่ย มันยังขาวอยู่เลยไม่เห็นมันเหลืองเลยนะครับ อืม ถือว่าอาจจะเก็บดีหรือว่าตัวสีพลาสติกเนี่ยมันทำมาค่อนข้างแบบดีเนาะ เออ มันก็เลยแบบไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นะครับ โอเค อ่ะ เล่นสีขาวบ้างนะครับ มาดูข้างในกันนะครับ ข้างในอ่ะ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นกล้องที่ค่อนข้างนานแล้วเนาะ ตัวฟังก์ชันอะไรมันอาจจะแบบไม่ได้ปื๊ดป๊าดหวือหวาขนาดนั้นนะฮะ แต่ก็ปรับแบบพวกค่าทั่วไปได้นะ เข้าดูในเมนูนะฮะ ก็ปรับพวกขนาดภาพได้ คุณภาพของภาพอะไรเงี้ย ปรับได้นะครับ วิดีโอนะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายเป็นแบบ เอ็กซ์ เอ วี ซี ได้แล้วกัน เดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็น เอ็กซ์ เอ วี ซี กันซะเยอะนะครับผม ถ้าถ่ายวิดีโอทั่วไปนะครับ ก็ ยี่สิบห้า พี มีให้เลือก ยี่สิบห้า พี กับ ห้าสิบ พี นะครับ ตัวนี้ถ่าย โฟร์ เค ไม่ได้เนาะ ถ่ายเป็น Full เอช ดี อย่างเดียวนะครับ คือเมนูทั่วไปเนี่ยค่อนข้างครบนะครับ ก็ใช้งานถ่ายภาพได้ค่อนข้างดี วิดีโอก็ได้บ้างนะครับ อาจจะแบบไม่ได้สุดไม่ได้หวือหวาขนาดนั้น แต่ถ้าถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้แน่นอนกับกล้องราคาหมื่นกว่าบาทตัวนี้นะครับ อืม เดี๋ยวนี้ราคาค่อนข้างถูกเลยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนนะที่ซื้อไปนะครับ อาจจะใช้อยู่ช่วงแรกๆอ่ะ แล้วก็เก็บกล้องกันไว้ในกล่องกันชื้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าเสียดายนะครับ กล้องมันแบบยังใช้ได้แหละ ก็เดี๋ยวลองมาดูแล้วกันนะครับ ว่าภาพที่ผมถ่ายด้วย เอ ห้าพันหนึ่ง ออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ใครที่ซื้อ เอ ห้าพันหนึ่ง ไปแล้วนะยังไงก็ลองเอาออกมาใช้กันดูนะครับผมว่าเป็นกล้องที่ยังดีอยู่แล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือคำถามเกี่ยวกับการใช้งานของ เอ ห้าพันหนึ่ง นะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ถามผมมาได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาตอบแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับพวกวิธีการใช้งานที่คุณสงสัยให้นะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมกันในวันนี้นะครับผมลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ได้ใน อี พี ถัดไปนะครับ